นี่กินอะไรกันบ้างครับ
กินราเมงสามชาม
อ๋อ อ๋อ
ข้าวผัด
อันนี้แยม
ข้าวผัดหมดแล้ว
มีใครได้กินซาลาเปาหรือยังซาลาเปาก็รสชาติดีอยู่ครับ นะ
เปี๊ยะต้นหอม
อืม
เปี๊ยะต้นหอม
อันนี้น้ำ
เป็นยังไงเปี๊ยะต้นหอม
มะนาวหรือเปล่าแล้วเลมอน
เป็นแผ่นแป้งแล้วก็มีต้นหอมโรย
ข้างหน้าตรงจะอยู่ใกล้ๆกับไข่ใช่ไหม
ข้างๆกับไข่ดาว
อ๋อ
เห็นในหนังจีนชอบทำ
เลมอน
โอเคครับ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านนะครับ ขออนุญาตครับผม เอ๊ะ เมื่อเช้านี้เห็นมีบางห้องบอกว่าไม่ได้ morning call มี morning call ไหมครับทุกห้องทุกท่านนะ ไม่มีจริงเหรอ โอ้ยตายแล้ว บางห้องไม่มีแต่โรงแรมเนี่ย แต่ทุกท่านพร้อมเพรียงก่อนเวลาดีมากครับผม ขอบคุณครับ ปกตินี่วันแรกนี่ทุกท่านไม่ค่อยอยากจะลงมาข้างล่างกันวันนี้เราก่อนเวลาทุกคนเลยครับผมนะฮะ โอเค แล้วก็มีเมื่อวานนี้หกท่านข้างหลังครับ เป็นยังไงบ้างครับหมาล่าอร่อยไหม โอ้สุดยอดมากมาวันแรกเลยตี
โอ้อันนี้ร้านขายของ ขายของนะคะ มาอยู่ที่จุดพักรถนะ โอเค อันนี้คือจุดพักรถนะมีผลไม้ขายด้วย อากาศไม่เย็นอย่างที่คิดไว้นะคิดว่ามาแล้วก็จะเย็นกว่านี้นะ <laughs> ใช่ อันนี้ก็มีคนแบบเขาก็แบบมาถ่ายวิดีโอนะ บางคนเขาก็ทำเป็นเดินแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาไหมพี่โอ๊ตเอาไหม
เออ
มาเช่าใหม่มาเช่าใหม่
โอ้สตรอเบอรี่ ใหญ่เลยอ่ะ
สตรอเบอรี่ใหญ่กว่าที่ญี่ปุ่นเยอะ
โอ้บึ้มมาก
ห้องน้ำที่นี่นะครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปกินข้าวตรงนี้นะครับ
ระวังครับ
ห้องน้ำคุณห้องน้ำอยู่
แต่ไป
เข้าก่อนก็ได้แล้วก็เข้าห้องน้ำด้วย
ใช่ อยู่ขวามือนะครับอยู่ขวามือ
เชิญท่านเข้าในนะครับ เอาพี่กี่ท่านนะครับ ครับ
อ่านนะครับ อ่านนะครับ